ไปกันที่บุรีรัมย์กันหน่อยนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านครับ กลางค่ำกลางคืน กลุ่มวัยรุ่นยกพวกตะลุมบอลกัน มีทั้งมีดดาบและปาระเบิดปิงปองใส่กันด้วยครับ
แล้วมาแล้วกำลังเดินทางมาแล้วครับมาแล้ว เอาละครับอ่าส่งเสียงโวกเวกโวยวายแถวบ้านครับที่นี่บุรีรัมย์ครับผมจัดไปครับ จัดไปเมืองผู้มีอิทธิพลครับ จอดครับจอดจอดเลยอ่ะจอด เอาจอดเอาเลยเอาเลยเอาเลยไปเลยไปเลยไปเลยเออไปเลย
ที่นี่บุรีรัมย์จัดไปครับผมครับ
ไปเลยไปเลยเอาเลย
คนถ่ายคลิปนี้บรรยายไปด้วยเลยนะตั้งแต่ต้นเลยอ่ะคือเหมือนเป็นเรื่องเหตุการณ์ประจำอ่ะก่อเหตุแบบนี้มากันเป็นขบวนเลยนะครับ
ค่ะ
มีกลุ่มคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่อง บีบแตรเสียงดังครับ ไปตามบริเวณคลองละลมโบราณลูกที่สี่กลางเมืองบุรีรัมย์แล้วแยกย้ายกันไปครับแล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้เหมือนนัดกันมาจุดเดิมอ่ะก็ก็ก็เชื่อได้อย่างนั้นเพราะคนถ่ายคลิปก็บอกมาแล้วมาแล้วแบบนี้นะครับนัดกันจุดนี้เป็นประจำครับมีทั้งมีดดาบมีทั้งระเบิดปิงปองเปิดฉากห้ำหั่นกันอย่างนักรบโบราณ
ค่ะ
<laughs> แถมบางคนตะโกนด้วยนะว่ากฎหมายก็ทำอะไรกูไม่ได้ครับ
อืม
ไปแล้วครับไปแล้วครับเอาแล้วครับโอ้เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เนี่ยต้องบอกว่า สามสี่ คืนติดๆกันแล้วนะชาวบ้านว่าสุดทนแล้วจริงๆค่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเช้าวันนี้นักข่าวของเราก็ไปดูจุดเกิดเหตุไปเจอเศษขวดแก้วร่องรอยของระเบิดปิงปองอยู่บนถนนหลายจุดนะคะโดยเจ้าของร้านอาหารที่ใกล้กับจุดนี้เล่าให้ฟังว่าคลิปที่วัยรุ่นเปิดศึกกันเนี่ยเกิดขึ้นช่วงตีสามของวันที่สิบสามกรกฎาคมมีวัยรุ่นสองกลุ่มไม่ต่ำกว่าสี่สิบคนนะคะอาวุธนี่ต้องบอกว่าครบมือเลยที่เห็นอยู่ก็มีทั้งมีดดาบยาวๆไม่ใช่มีดไดย่านะแต่ว่าเอามาต้องการทำร้ายฝ่ายตรงข้ามบางคนมีปืนด้วยแล้วก็มีการขว้างระเบิดปิงปองใส่กันเหตุการณ์นี้เหมือนที่บอกชาวบ้านเขากลัวมากๆค่ะ
ไม่ได้หลับได้นอนรบกวน คนเฒ่าคนแก่
ตำรวจมาไหม
ไม่มาเลยอ่ะมาก็ตอนเข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วกลัวไหมคะ กลัวจะโดนลูกหลงอะไรพวกนี้
ก็กลัวบ้างอะเนาะใครจะไปกลัวเนาะบ้านอยู่แถวนี้เนาะไม่ใช่ในเมืองหรอกพวกเด็กคนนอกบ้านยางมั่งบ้านสโนมั่งบ้านโคกมะไอ้หนองมะเขือมั่งไอ้ รวมกันมาน่ะ
ครับ
สี่ห้าสิบคนเต็มหน้าบ้านเลย
ชาวบ้านรู้หมดคนฉะนั้นรู้หมดครับเหลือแต่ตำรวจนี่แหละนะนี่เสียงชาวบ้านเลยบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่มาหรือบางทีมาแล้วก็ไปกันหมดแล้วนะครับส่วนสาเหตุก็เกิดจากความคึกคะนองของวัยรุ่นครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ